สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขคนนะจ๊ะมื้อนี้สาวเจียวสิมาเฮ็ดขนมมกพี่น้องขนมมกใส่มะพร้าวพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเฮาก็ มื้ออื่นสิเป็นบุญกับข้าวสากพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยต้องมาห่อข้าวต้มขนมก็ไว้นั่นสาวเจียวบ่เฮ็ดข้าวต้มเนาะรอบนี้สิมาเฮ็ดขนมมกจ้ะ ก่อนอื่นเฮาก็มาตำข้าวเหนียวเฮาก่อนเด้อจ้ะหลังจากที่เฮามาไว้คืนหนึงเฮาก็มาตำเนาะจ้ะ มา ตำให้ละเอียดละเอียดเลยพี่น้องตำมันแตกเลย แล้วเราก็สิมาห่อนอีกที่จ้ะ ทำการผสมแป้งไว้นะจ๊ะ เทแป้งอันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ใส่เข้าไปเพื่อให้เพิ่มความเหนียวความนุ่ม มันเหนียวบ้านพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกันแบบใดเนาะเฮ็ดคือกันบ่ล่ะกะส่วนผสมแบบใดในวิธีเฮ็ดแบบใดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกซาเจียวได้เด้อจ้ะ เฮ็ดจั่งใดให้มันแบบนุ่มเหนียวดี ผสมเข้ากันพี่น้องจ้ะ รู้สึกว่าแป้งเขาสิแป้งเขาสิหลายกว่าข้าวเหนียวอีก ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ
พอว่าซั่น
เอาหวานๆเนาะตามที่เราต้องการไปเลย
ของหน่อยนะ
ขัว
ใจมันจังใหญ่จังหลาย เดี๋ยวจ้ะ
นี่ครับ พี่น้องกัน ขันแป้ง ปวดมือค่ะ
เออ เอ้ย ตักบาตรหยาดน้ำมื้ออื่น ขอให้อยู่ดีมีแห้ง เอิ้นแม่ตักบาตร อืมทำบุญทำศีลให้อยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวนี้หรือเปล่า
อืม
นี่พี่น้องเออนี่เนาะ
ตัดให้มันทั่วโลด
ต้องผ่านมันถั่วกันพี่น้อง
พอโลดน้ำบัดนี้ฮะ เออเด้อแม่ตักบาตรมื้ออื่นแม่เอิ้น
เปื่อนมาละ ใส่มันผิดอ่ะ นี่ใส่มันพี่น้องอาสิมาเริ่มเฮ็ดมัน ใส่มันแห้งอ่ะ แมวเฮ็ดผิด ใส่มันบ่เหนียวแล้วพี่น้องเบิ่ง อืมเบิ่งทดลองก่อนนะทดลองก่อนจ้าหนึ่ง ประมาณนี้บ่ <laughs> เฮ็ดมั่วไปได้พี่น้องเอ้ยอย่าบ่ว่ากันได้ เฮาไปเบิ่งให้เฮ็ดเฮ็ดกันแบบนี้แหละ แม่ถ้าเจ็บก็เฮ็ดบ่เป็น โอ้ รู้สึกว่าแป้งมันแป้งมันยังบ่เหนียวไปเนาะ ใช่ปะ พี่น้องเอ้ยใส่มันบ่เหนียวพี่น้องมันต้องน้ำมันบ่แม่น บ่ work อ่ะ เห็นบ่มันบ่เป็นปั้นเห็นบ่ปกติมันสิเป็นปั้นเพราะว่าเขาเขาว่าเขาเขาเอาน้ำน้ำตาลปี๊บ เห็นบ่มันสิพงบัดนี้ เพราะว่าน้ำตาลทรายมันบัดสิเป็นก้อนเป็นผงไปเด้ซะน้ำตาลปี๊บมันบัดสิละลายมันเป็นน้ำกันเหนียวบัดนี้ นะพี่น้อง นี่เนาะ
มันอยากออกแข็งๆอีกสับแล้วบ่
เออขนาดแล้ว เพราะมันแห้งมันสิแข็ง
ก็เนี่ยน้ำตาลเนาะ
มันเป็นน้ำตาลปี๊บ เราเห็นเขาเฮ็ดเนาะเขาเอาน้ำตาล ลายก็นั่นแป้งจ้ะยายเฮ็ดคือเฮาเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่ อ่ะมัน
อย่าเด้ออย่าเด้อกูไปขัวใช้เขาจะแท้เด้อ
เริ่มต้นนะกับเบี้ยมันแบบเข้ากันก่อน เด้อสิได้มาสอนแม่เฮาแม่พี่น้องเออบัดนี้
เขาไปขัวใช้ทั้งเขาจะเสียได้
นี่ก็เอาตามใส่ ตอนก็ใส่มีก่อนนี่เห็นนะ นี่เห็นนะ ฮะมันก็บ่บิเห็นนะมันก็ค่อยๆเจ้าอย่าให้ข้างล่างกดมันบางแห้งมันสิหลุดเนาะ <laughs> สอนแม่แล้วพี่น้องเฮาว่าเขามันสิบ่พอจะว่าบ่
โอ้ยคะแนนมันบ่พออันเถาะ
เท่ากันบ่ ป้าจะใส่สายลายแท้ยาย
อ่ะใส่หลายแล้วมันจะแสบ
มันก็รู้ออกต่อ แต่สิได้กินน้ำตาลหรือว่าจะได้กินมะพร้าวกันเนี่ยพี่น้องใส่น้ำตาล
เห็ดมันเป็นเบนแหน่ให้มันนานเลย
ว่ามันสุก ถ้าว่าเป็น อย่างมะพร้าวเป็นเส้นก็ให้สีนั้นนะแม่เนาะ โคตรเป็นเส้นนี่ซะไม่ค่อยเฮ็ดกัน ว่าแป้งได้สิเบิดก่อนใหญ่เชื่อเขา
แล้วก่อนเดี๋ยวก็ปนเอาไหมผู้เขากำกันยังเนี่ย
แป้งอย่าละเบิดล่ะ
เอาก็เอาแต่เขาสอยมันยัง
เออสิเดียวยังไงนะ ประกาศกันแหละพี่น้องเอ้ยทางบ้านทางเมืองเนาะบนหอข้าวสากมืออื่นเลย
สารวัตรกะยะเนี่ยพอเนี่ยพอประกาศเอง กันเอง
<laughs> นะพี่น้องมาเริ่มขั้นตอนห่อกันบัดนี้ฮาสิฮาสิรอดอยู่บ่ <laughs> เดี๋ยวถามแม่ทานน้ำมันเนี่ยนะ ไปกล้วย ที่จริงเขาต้องตัดมันมุนๆเนาะแต่เฮาเอาตังกายเขาหนีแล้ว เฮาไปเบิ่งวิธีมาเนี่ยล่ะเขาเฮ็ดห่อจังซี่พี่น้องนี่นี่ เฮาก็ห่อตามเขาได้พี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ สิหลอดสิลวงกับปูได้พี่น้อง อืม พับเขาว่า
มันคือติดกระโตกบาดนี้
ติดตัว พับอันนี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ นี่ เอาออกก่อน สิทุรักทุเลนี่พี่น้องโอ้บ่ถึงว่ะ นี่ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่จ้านี่แหละประมาณนี้เนาะอาจสิบ่สวยบ่งามดอกใส่ลงไปจ้ะ ลงไปจ้ะ
คันมันสั่นกับภาพแย่มันนี่
แข็งแท้ อืม
เอามาให้กูที่โคนตอง
ภาพลงมา ไป ภาพจ้ะ ว่าปลายตองบ่ถึงเฮานอนบ่ถึงบ่บ่ถึงโสดมันพี่น้อง แล้วมันได้อยู่ได้พี่น้องนี่ อืมหอดมันหอดบ่ได้ทบสามมันปลายมันสั่นไป
มาโทษพยานเอาใช้ไป เอาลงลุมเลิกกดนะ
น้องแล้วเรียบร้อยพี่น้องห่อขนมหมกของฮาวกับแม่ ปิดไปตองกับพี่น้องบัดนี้ มีของกำนะพี่น้องเพราะว่าใส่มันเรือลายเฮาเลยตำเขาใส่เพิ่มอีก อืม
อันนี้ค่ะ
ไม่ใช่รถอีพอไปจ้ะ โมเมนต์เนาะใช่รถอีพอไปนั่นเออ
เจียงเราพอมืออืม
เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ถ้าก็สิไปข้างตั้งไฟได้จ้ะบัดนี้ ถ้ากินมาสู้พี่น้องว่าสิเป็นยังไงรสชาติสิเป็นยังไงเนาะ <laughs> ห่อเฮาหนึ่งเรียบร้อยเลยพี่น้องเทเมื่อกี้นี่พี่น้องมาชิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นยังไง พี่น้องมาลองชิมกันจ้ะ ขนมหมกเฮา ห่อกันแบบเผ็ดใส่กะ ตั้งได้พี่น้องใส่ก็ออกแข็งๆซ้ำ เดี๋ยวมาลองเบิ่งโอ้ขนาด ขนาดท่าน้ำมันนะยังติดนี่แม่ป่ะ โอ้ยน้อง <laughs> ติดไปตองอยู่พี่น้องเลย ชิมก่อนจ้ะ ต้องเสี่ยงกับพร้อมพร้อมสายมันจ้ะ เดี๋ยวหาสายมันก่อน ใส่หาย <laughs> ใส่หายพี่น้อง นี่เอา ใส่
ก็อันนั้นแล้วมันขาวมันบ่บ่แดง
ป้าพอใส่ใส่หน่อยตาแถวมาไม่ <laughs>
โอ้ของกูใส่บ่ได้หน่อยเด้
พี่น้องใส่ลงไปขึ้นหน่อยเนี่ยใส่ของเอาไปจากว่าแต่ของเขาเจียวหอไปยังพี่น้องเบิ่ง เนี่ยหายไปเลย อืม อืม รสใส่
โอ้ แต่มัน
ใส่ได้อยู่พี่น้อง พานอยู่จะใส่นี่ <laughs> มาความรสชาติมันผ่านอยู่พี่น้องแต่ว่าใส่หายไปใส่บุ ปกติเวลา เขาเห็ดขนม ขนมมกเนาะเวลาอามาจากที่เจ้าเจียวเคยซื้อกินเนาะ เปิดออกมามันก็จะเป็นก้อนเฉพาะของมันแล้วก็ซิมีแบบเหลืองๆใช่ไหมของเราแบบขาวอลานไปกับเขาเลย <laughs> ใส่ก็หายแบบใส่ละลายไปกับ
อ้าวขนาดว่าท่าอยู่ได้นี่
ใช่ปะ คลิปเห็ดขนมมกของเฮาของเฮาเหมือนกับแม่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง รสชาติใส่กับพาดแต่ว่าใส่ใส่หน่อยกันไปเนาะ <laughs> แป้งก็นุ่มเหนียวดีพี่น้อง ถ้าเจอขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อใจกับพาพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามก็ไลค์ก็แชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจียวด้วยจ้าสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย